รถถัง T-14 Armata ได้รับการพัฒนาโดยรัสเซียเพื่อเป็นตัวแทนของยุคใหม่ของรถถังรบหลัก มันไม่ใช่เพียงการอัปเกรดจากรุ่นเก่า แต่เป็นการสร้างมาตรฐานใหม่ขององค์การรบด้วยยานเกราะ จุดเด่นของ T-14 คือการใช้เทคโนโลยีขั้นสูง เช่นป้อมปืนไร้คนควบคุมเกราะโมดูลาร์ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ และระบบอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความอยู่รอดในสนามรบ สิ่งแรกที่ทำให้ T-14 แตกต่างจากรถถังทั่วไปคือการออกแบบป้อมปืนไร้คนควบคุม ลูกเรือสามนายทั้งหมดได้แก่ผู้บังคับการพลปืนและพลขับนั่งอยู่ในแคปซูลหุ้มเกราะที่ส่วนหน้าของตัวรถ สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเนื่องจากหากป้อมปืนถูกโจมตีลูกเรือยังคงมีโอกาสรอดชีวิตสูง การแยกส่วนลูกเรือออกจากกระสุนและเชื้อเพลิงยังช่วยลดความเสี่ยงจากการระเบิดภายใน เกราะของ T-14 Armata ใช้ระบบเกราะคอมโพสิตแบบหลายชั้นที่ผสมผสานเหล็กกล้า คาร์บอนไฟเบอร์และวัสดุขั้นสูงอื่นๆ ร่วมกับเกราะปฏิกิริยา เอรา รุ่นใหม่ที่สามารถทำลายหัวรบเจาะเกราะก่อนจะสัมผัสตัวถัง นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก เอ พี เอส แบบอัฟกานิตที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธต่อต้านรถถังและยิงสกัดได้ในทันทีเทคโนโลยีนี้ถือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ T-14 เป็นรถถังที่รอดพ้นจากการโจมตีได้มากที่สุดในโลก ด้านอำนาจการยิง T-14 ติดตั้งปืนใหญ่ลำกล้องเรียบขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่สามารถบรรจุกระสุนอัตโนมัติและยิงได้หลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะพลังสูงกระสุนระเบิดแรงดันและแม้กระทั่งขีปนาวุธนำวิถีต่อต้านรถถังที่สามารถยิงจากลำกล้องปืนได้โดยตรงระบบนี้ทำให้ T-14 มีศักยภาพในการทำลายทั้งรถถังข้าศึก เฮลิคอปเตอร์ หรือเป้าหมายทางอากาศที่บินต่ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบควบคุมการยิงใช้เรดาร์แบบ เอ อี เอส เอ Sensor Infrared และกล้องตรวจจับกลางคืนที่เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์อัจฉริยะ ลูกเรือสามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน พร้อมทั้งระบบ เอ ไอ ที่ช่วยคำนวณเส้นทางการยิงที่แม่นยำ แม้ในสภาพอากาศเลวร้ายหรือภูมิประเทศซับซ้อน ในด้านการเคลื่อนที่ T-14 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลกำลังสูง หนึ่งพันห้าร้อย แรงม้าสามารถวิ่งบนถนนด้วยความเร็วสูงสุดกว่า แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งบนพื้นที่ขรุขระได้ด้วยความเร็วประมาณ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระบบกันสะเทือนแบบ Active Suspension ทำให้รถสามารถปรับความสูงของตัวถังได้ตามสภาพพื้นที่ สิ่งนี้ช่วยให้ T-14 เคลื่อนที่ในภูมิประเทศยากลำบากได้อย่างคล่องตัว อีกหนึ่งความสามารถสำคัญคือระบบเซ็นเซอร์ตรวจจับรอบคันที่ทำงาน สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ลูกเรือมีภาพสนามรบที่ชัดเจนแม้ปิดฝาป้อม ระบบดังกล่าวยังสามารถแสดงข้อมูลเป็นโฮโลแกรมภายในห้องโดยสารเพื่อช่วยการตัดสินใจที่รวดเร็วและแม่นยำมากยิ่งขึ้น T-14Armata ไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อรัสเซียเท่านั้น แต่ยังมีเป้าหมายทางการค้าสำหรับต่างประเทศ อย่างไรก็ตามด้วยต้นทุนการผลิตที่สูงและความซับซ้อนทางเทคนิค ทำให้การส่งออกยังไม่แพร่หลายแต่หลายประเทศก็ให้ความสนใจและติดตามการพัฒนาของมันอย่างใกล้ชิด ในเชิงยุทธศาสตร์ T-14 ถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญของรัสเซียในการฟื้นฟูพลังทางทหารและแข่งขันกับมหาอำนาจอื่นๆ รถถังรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองที่สะท้อนถึงความทะเยอทะยานของรัสเซียในเวทีโลก แม้ว่าจะยังมีเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับค่าใช้จ่ายและจำนวนการผลิตจริง แต่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่า T-14Armata ได้สร้างความประทับใจในฐานะรถถังที่ล้ำสมัยที่สุดรุ่นหนึ่งของโลก ตั้งแต่ระบบเกราะที่แข็งแกร่งป้อมปืนไร้คนควบคุมระบบควบคุมการยิงด้วย เอ ไอ และสมรรถนะการเคลื่อนที่ที่เหนือกว่า ทุกองค์ประกอบล้วนบ่งบอกว่า T-14 คือตัวแทนของอนาคตแห่งการรบด้วยยานเกราะ